ซินเจิ้งหรูอี้ซินเหนียนฟาฉายตรุษจีนปีใหม่ 2567 ขอให้ทุกท่านคิดหวังสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนา มั่งคั่งร่ำรวย มีเงินใช้ตลอดปีมังกรทองหวงจินว่านเหลี่ยง ขอให้มีเงินมีทองแบบทวีคูณ ลงทุนสิ่งใดขอให้ประสบความสำเร็จ ขอให้ได้กำไรได้เงินได้ทองตามที่ต้องการนะคะ
ไปเย่ซินว่างซื่อซื่อซุนลี่ ขอให้ทุกท่านมีความเจริญก้าวหน้าในธุรกิจและหน้าที่การงาน คิดสิ่งใดขอให้ราบรื่นงดงามในทุกเรื่อง เจียถิงซิงฟู่ ปรารถนาให้สมาชิกในครอบครัวของทุกท่าน พบแต่ความสุขร่มเย็นตลอดปี สวัสดีครับ
วันซื่อหรูอี้ ซินเสียง ซื่อเฉิง ตลอดปีมังกรทองนี้ ขอให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งที่ดี คิดอะไรขอให้สมปรารถนาค่ะ จู้หนี่ฉางโส ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุยืนยาว